ฮึบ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  โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วเลอหุ่นเลอหุ่นเลอหุ่นเลอโอ้โห สุดยอดนี่ โอ้เก่งมากเก่งมาก
โอ้หมดแข่งพี่แจงเลยลูก
ของช้างต่อเลยนะครับ
ฮะ
ผมผม
แข่งเค้ก
ฮูราฮูราฮูโมเชียนและ
โอ้ยมีนักท่องเที่ยวมานั่งฝั่งเราแล้วดีใจจัง ท่านคือผู้โชคดีได้มารับชมช้างหลับ โอ้โหดูซ้อมโอ้ โหนี่นี่นี่ดูตอนซ้อมซะก่อนนี่นี่ดูข้างนอกลานแสดงนี่อันนี้ยังไม่เข้านะยังไม่เข้า อันนี้ นี่นอกลานแสดงนะคะทุกคน ยังไม่เข้าเขตยังไม่เข้าเขตไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะโอ้โห ฮึบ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  จับจับจับเอ้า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  โอ้โห แสดงแสดงข้างนอกแสดงดีมากทุกคนนี่ จะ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 โอ้เตะขาเตะขา ฮึบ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  โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว จับจับจับ ฮึบฮึบเด็ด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 โอ้โยนทิ้งไปแล้ว แสดงดีมากนะแสดงดีมากโอ้นี่ เต้นเข้าสิเต้นเข้าสิเอาโยกแอนย้ายเอาเอาเอา สนุกเกินโพด สิงสนามซ้อม เอ้าฮุลเลอหุ่นละฮุลเลอหุ่นละฮุลเลอหุ่นละฮูเอ้าเอ้า เจเจเจ ดูพอเข้ามาก็จะเปื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้พอเข้ามาในลานแสดงก็เปื่อยอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ยคันแข้งคันขาโอ้ย จบแล้วนะคะการแสดงแจงโชว์ไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ นะจิ๊กซอว์คืนห่วงด้วยค่ะจบเพลงแล้วค่ะ เอาสองอันเลยบอก อ้าวฮุลเลอหุ่นละฮุลเลอหุ่นละฮุลเลอหุ่นละโอ้โห สุดยอดนี่ โอ้เก่งมากเก่งมากโอ้
อ่าโอเคนะครับฮูราฮุปประมาณนี้ครับผม
สุดยอดจ้า
ต่อไปก็จะเป็นการเต้นระบำเต้นรำกันต่อนะครับแดนแดนกันหน่อยเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูท่าเต้นของแต่ละเชือกนะครับคุณผู้ชมครับผมแดนโชว์แดนโชว์ครับอ่าลุยกันต่อเลยครับผม
เก่ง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  เชอะเชอะเชอะแต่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 แนว ฮึบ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 
ดูเวนส่องแสง
ฮึบเอ้าย่ำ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 
แยงตาไอแต่เศร้า อายหลุดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง
ย่ำย่ำย่ำโอ้ยดูพุงดูพุง
จากว่าเป็นจังใด
ฮึบชึบ
อยากกินแต่หน่อไม้
ฮึบฮึบ
เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาง
อ๋อฉกเองแล้วอ่ะพ่อ อาปาฉกเองแล้วบอก อ่า เอาอ้อยล่ออ้อยล่อ
ละไปละนาคำแพง
เจอเจอ
อย่าลืมดื้อกับตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงฟางนอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่
เจอเจอ วันนี้วันนี้ควาญแจ็คฉกอ้อยเองเลยนะคะ
ลัน งัดทางงัดทางงัดทางงัด
เอางัดทางงัดทางงัดทางงัดเจอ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 
งัด งัด งัดงัดทาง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 
เจอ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 เออ อ้าวเปื่อยแล้วกินอ้อยแล้วเปื่อยเลยนะคะ
งัดทาง
หมดแรงหมดแรงแล้ว
งัดทาง
ขอบคุณดาวหนึ่งพันดวงจากพี่จีน่าค่ะ ขอบคุณค่ะ เจิบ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 
ย้อนว่าหาเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ใกล้ได้ไงหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่
ฮึบ ฮึบอ่ามีน้องป้อนอ้อยด้วย เจิบเจิบวันนี้มีน้องจิ๊กซอว์รอป้อนอ้อยอยู่นะคะ
เด้อคำแพง
เด้อคำแพ ง แดนกระจายเลยนะคะ ดึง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 ตึงตึง
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทา
กินละไป
ละไปละนาคำแพง
ละนะคำแพง
อย่าลืมดื้อกับตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงฟางนอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่
เชอะเชอะเชอะ
ลัง งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
งัดทางงัดทางงัดทางงัดเอ้างัดทางงัดทางแจง
งัดทางงัด งัด
อ่ะดูจิ๊กซอว์เต้นแทน
งัด
จิ๊กซอว์ทำยังไงลูก
แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะขอเสียงปรบมือกับทุกเชือกครับผมงานทั้งงานนะ
จังได้ที่อาย
เด็กหญิงจิ๊กเต้นแทนพี่แจงไปแล้วนะคะกินอ้อยกินอ้อยค่ะ
ท่าโยกท่างัดนะครับก็ให้ ทุกท่านดูไปด้วยอมยิ้มไปด้วยครับมีความสุข
เป็นยังไงคะวันนี้ลูกสาวสุดยอดไหมคะ
ว่าแต่หากหลายกันเจ้าบ่มี
ช้างก็มีความสุขเช่นเดียวกันที่ได้นะครับมอบความสามารถโชว์ความสามารถให้กับทุกท่านได้ชมกันนะฮะ
เดี๋ยวแจงกินอ้อยกับนักท่องเที่ยวก่อนนะ